วัชรพลโตมรศักดิ์ผู้จัดการทีมนครราชสีมา เอฟ ซี ยันล้มแผนคว้าตัววิกเตอร์อามาโลแล้วหลังเตรียมเซ็นสองแข้งต่างชาติแทน วรวุฒิศรีมะคะกุนซือสุพรรณบุรี เอฟ ซี รับการขาดวรวุฒิวังสวัสดิ์มีผลต่อเกมพอสมควรหลังบุกพ่ายพลิกล็อกต่อขอนแก่น เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสองชี้ทีมขาดแรงกระตุ้นในสนาม ปัตตานีส่อโดนแบนลังเย้าเหตุแฟนบอลป่วนเกมเจ้ายะลาหลังแฟนบอลไม่พอใจคำตัดสินของกรรมการประธานโซนใต้เผยเรื่องนี้ต้องรอฝ่ายพิจารณาวินัยเป็นผู้ตัดสินบทลงโทษ
เราคือสิงห์เจ้าท่านักเลงลูกหนังในถิ่นคลองเตย เจอกับใครไม่เคยจะท้อจะกลัวเราสู้อยู่แล้วใครมาเยือนถิ่นเรารับรองได้หนาวถึงขั้วหัวใจ อย่าหวังได้แต้มออกไปเราสู้สุดใจไม่ให้ใครยามกระแสน้ำเงินสีเลือดของเราอย่าให้ใครเขาเข้ามาย่ำยี แพทสเตเดียมแห่งนี้คือทำราชสีห์เราสู้อย่างสิง สิงเจ้าท่าสง่าลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยจะกลัวใครหน้าไหน สิงเจ้าท่าใครแย้มเข้ามาก็สู้ตายคิดคว้าชัยง่ายๆไม่มีทาง
เราคือสิงห์เจ้าท่านักเลงลูกหนังจากย่านคลองเตย เจอกับใครไม่เคยจะกลัวจะท้อเราสู้สุดใจ ผู้เล่นคนที่สิบสองตะโกนโห่ร้องให้เราคว้าชัย จะเฉยอยู่ได้ยังไง